เอาละสวัสดีครับผม บี เจ Basgamer นะฮะวันนี้มาเจอกันกับเกม Calm Down Stalin คือไม่รู้เป็นเกมอะไร อยู่ใน Steam ซื้อมา ก็เลยมาจัดหน่อย ดูมันน่าจะฮาดีเหมือนกัน ผมคือ นายพลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด <laughs> แต่ปุ่มแดงนี่มันจะล้างโลกทั้งหมด เข้าใจไหม <laughs> เฮ้ย สลับนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ <laughs> แต่ผมต้องขอแป๊บหนึ่งสูดกูสูดยังไงสูดทางจมูกได้ไหม ผมเป็นท่านผู้นำ และผมสามารถกดปุ่มนี้ได้โดยที่ไม่ได้ลังเล เฮ้ยอ่าแต่ผมก็ยืดเส้นยืดสายแล้วจะไม่กลับมาที่เดิมดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดผมชื่อว่านายพลน้าหมู เกาหน้าตัวเองคันเหลือเกินเอ้ย อีบิดขี้เกียจเอ้ยจะจะอีอีอีจะเออเครียดกูเครียดเอาวางวางเสร็จไอ้ยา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 นะเว้ยนี่คือข้อต่อรองของเราประเทศของเราจะมีอิสรภาพต่อเมื่อพวกเองอย่ามายุ่งอะไรกับประเทศของเราเข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือวางโอเคผมต้องรอให้หลอดหลอดเขียวเต็มหรือเปล่า เย้ มาแบบ มาเท่ ผมคือน้าหมู นายพลที่สามารถกดปุ่มแดงและระเบิดโลกได้ทั้งโลกแต่ มึงจะโทรมาทำไมฮัลโหลว่าไงอ๋อครับแม่อ๋อครับแม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปล้างจานครับแม่ครับเฮ้ย เฮ้ยอาจารย์เข้ามานะเว้ยประเทศของผมจะ ฮัลโหล ว่าไง กูไม่ได้สั่ง เค เอฟ ซี อย่ามายุ่งกับประเทศผมเข้าใจไหมเออเนี่ยเนี่ยเต้นเต้นประเทศผมชอบเต้นอย่างเงี้ยเวลาเจอกันแต่ว่า เออเออเออ เอออย่าเข้ามาดูหน้าผมด้วยภาษีทุกคนผมจะลดให้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณขัดขืนใครโทรมาอีกแล้วนะฮัลโหลครับโทรไอ้บ้าโทรผิดทุกคนต้องเชื่อฟังผมผมคือนายพลน้าหมูจอมหนวดขาวจอมเผด็จการจอมทุกอย่างแต่ไม่ใช่จอมปลวกจริงๆแล้วนะ ผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนี้แล้วใครก็โทรมาฮัลโหลอ๋อครับแม่ครับครับเดี๋ยวกลับไปล้างจานครับแม่เดี๋ยวกลับไปล้างจาน อย่านะเว้ยไม่งั้นผมจะกดปุ่มแดงเนี่ย <laughs> แต่วันนี้กูยังไม่กด กูกดไม่ได้ เย่ตื่นมาก็เกาเลยคันเหลือเกินเสื้อไม่ได้ซักว่ะทำไมไม่มีใครซักเสื้อให้ผมเลยวะเนี่ยอ้อยบิดขี้เกียจอ้อยอ้อย ใครโทรมาตอนนี้วะฮัลโหลว่าไงฮะพร้อมแล้วเหรอตอนนี้เรายังไม่พร้อมอะไรนะหุงข้าวรอแล้วเอาละ ฮะอะไรมึงจะโทรอะไรมาอีกว่าไงเออรู้แล้วแผนชั่วที่เราวางไว้ผมเข้าใจแล้วนะ อยู่ดีก็วางไอ้บ้าเอ้ยโอ้ขันหน้าเหลือเกินเนอะอย่า <laughs> มึงมึงอะไรนักหนาวะ อ่ะรอว่าไงเออกูรู้แล้วไม่ต้องโทรมาเยอะหรอกที่บ้านมึงรวยไง <laughs> และโลกของนี้ก็จะเป็นของผมแต่เพียงผู้เดียว ถ้าผมแค่ปดกดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นแต่ผมพยายามที่จะไม่กดมันเพราะถ้ากดไปแล้วผมอาจจะตายหาบนโลกใบนี้ด้วยเหมือนกันแต่ <laughs> เก่าเก่าเก่าคันคันคันหาละผมจะกดปุ่มนี้ถ้าทุกคนปฏิเสธข้อตกลงของผมคือการให้ผมเป็น นายก <laughs> เออเว้ย เจ๋งว่ะก็ นี่คือรูปของเนี่ยดูข้างหลังรูปข้างหลังเนี่ยมันคือรูปท่านผู้ใหญ่ของผมเองซึ่งผมนั้น จะไม่ยอมให้รูปนี้มันให้ไฟดับ ไฟตบไฟดับจะดับทำไมเล่าเออรูปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดเดี๋ยวกดไฟมันดับอีกแล้วดับอะไรนักหนาแล้วถอยไปไกลๆจากจุดจุดนี้ไม่งั้นผมจะปบกดปุ่มแดงแล้วนิวเคลียร์ทุกลูกบนโลกใบนี้มัน นิวเคลียร์ทุกโลกใบนี้มันมันอะไรมันเนี่ย ไปเปลี่ยนอ๊อฟ อย่าเข้ามาและอย่าขยับไม่งั้นผมจะกดปุ่มนี้จงเข้าใจไว้ด้วยว่าสิ่งที่ผมพูดไปไม่ใช่แค่ครูแต่ผมเอาจริง อะไรมึงดับอะไรนะเออแต่ผมเอาจริงเข้าใจไหมบุหรี่ก็อยากดูดซิก้าก็อยากดูดกูขอขอปืดหนึ่งปืดหนึ่งปืดโอ้มึงอะไรของมึงอีกเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเข้ามามึงทำมึงช่วยเปลี่ยนหลอดไฟดวงนี้ทีชิบหายจะให้ท่านผู้นำทีทำไมมึงเอาหลอดขาดไหมกูวะ โอ้ยเช้านี้มันช่างสบายเด้อสบายตัวซะเกินโอ้ย เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะก่อนอันเก่ามันยังอยู่เลยเคาะก่อนอ่า อ่าแล้วเขา เอ้ยขอดูดหน่อยอืมเอ้ยใครโทรมาวะ ฮัลโหลครับอะไรนะครับหิวน้ำปวดท้องปวดท้องมันก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเข้ามาไม่งั้นผมจะ ก็ แม่งเอ้ย มึงจะทำไมมันต้อง ใครโทรมาอีกว่าไงนะไงพลผมไม่มีเวลาที่จะมาคุยกับท่านนะถ้าท่านอยากจะต่อรองกับผมแป๊บหนึ่ง อ่ะอ่ะมาแล้วผมผมเข้าใจที่คุณพูด แต่โลกใบนี้ผมจะครองแค่คนเดียวเข้าใจไหมท่านนายพลเฮ้ยรีบวางสายเอ้ย อ๋อแม่งเอ้ยทำไมมึงไม่เอาอันที่ดีๆมาให้กูวะ กูยังไม่ทันวางสายเลยทำไมมันดังวะว่าไง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโถ่เอ้ย เป็นวายร้ายที่ร้ายที่สุดในโลกและตอนนี้ผมกำลังจะครองโลกเย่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 ที่นี่คือประเทศของผมซึ่งมีธงด้วยเห็นไหมเนี่ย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 ธงเนี่ยธงและฝั่งนี้ก็มีธงอ่าฮะแล้วไฟของผมเนี่ยมันก็ใช้การได้ดีแล้วเพราะลูกน้องผมเนี่ยได้เอา เฮ้ยว่าไงฮัลโหล อะไรนะ อะไรอะไร กูไม่ได้ยิน แค่นี้ก่อนไฟกระพริบอีก เอออย่าเข้ามานะไม่งั้นผมจะกดปุ่มนี้ให้สิ้นซากกันไปเลยอย่าดูหน้าผมด้วยผมเอาจริงนะขอบอกโรเบิร์ตถ้าคุณไม่อยากจะเสียปะ อืม ฮัลโหลครับแม่ครับผมครับครับแม่ครับ ครับแม่ครับ ครับครับฮัลโหลครับแม่ครับครับแค่นี้นะครับแม่เออเออแค่นี้ครับอ่าอย่าอย่าอย่าให้ผมต้องทำอย่างนี้โรเบิร์ตให้ เออ ฮัลโหลว่าไงวะไอ้เชี่ย ผมเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีจิตใจเอื้อเอื้ออารีต่อทุกคนในประเทศของผม และทุกคนในประเทศของผมต้องเลือกผมเป็นนายกเข้าใจไหมขอ ขอดูดนะเออ กูอยากจะแม่งทำไมไม่เปลี่ยนให้กูทักทีวะใครโทรมาฮัลโหลว่าไง ฮ่าฮ่าฮ่าแผนการต่อรองของเราสำเร็จเป็นเรื่องเรื่องรู้ดีใช่ไหมโอเค ทำตามแผนของเราไป เออเฮ้ยเมื่อยเหลือเกินนะอืมแปลงร่างนี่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 ผมชอบโคมไฟนี้มากโคมไฟ ฮัลโหลเออได้ยินว่าไงน่าจะคุยกับผมรู้เรื่องแล้วนะผมไม่ขอไม่ขอต่อรองอะไรกับคุณเข้าใจไหมโรเบิร์ต มึงอะไรของมึงอีกโรเบิร์ตกูไม่รับสายมึงแล้วเว้ย ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะไงติดตามมาต่อไปกับคอนดาว Stalin นะฮะก็คงจะเป็นชื่อเกมนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ